ของส่วนราชการต่างๆที่มาจากส่วนกลางนะครับแล้วก็ในภูมิภาคนะครับ กระผมนายสกลสฤษดิ์บุญประดิษฐ์ผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารนะครับก่อนอื่นก็ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านนายกรัฐมนตรี เป็นอย่างสูงนะครับที่ท่าน มีความห่วงใยและก็ได้กรุณามาตรวจราชการ มาติดตามสถานการณ์ภัยแล้ง ในพื้นที่ของจังหวัดมุกดาหารนะครับรวมทั้งได้สถานการณ์ภัยแล้งนะครับเกี่ยวกับปริมาณน้ำ สถานการณ์น้ำเนี่ยในลูกบาศก์เมตรนะครับนอกจากนั้นก็ยังมีสถานีสูบน้ำของชลประทานอีก น้ำปริมาณน้ำรวมก็ประมาณ 21 ล้านแนะนำเกษตรกรตามที่ทางรัฐบาลก็ยังสูงกว่าปีที่ผ่านมาประมาณเกือบ1 เมตรนะครับเพราะฉะนั้น
มากกว่าปกติเกินไปนะผมคิดเอาเองฮะเดาเองว่าถ้าแล้งปีนี้เนี่ยยืดไปสัก15วัน นะฮะด้วยปริมาณน้ำที่มากกว่าปกติเนี่ยเราก็ยังปลอดภัยนะครับ ทีนี้สำหรับ มุกดาหารเนี่ยนะฮะก็เรามี2ประเด็นนะครับประเด็นแรกก็คือว่า ท่านจะต้องพยายามใช้ประโยชน์จากแม่น้ำโขงให้มากที่สุด และปีนี้เนี่ยการใช้ประโยชน์ท่านทำง่ายนะครับเพราะว่ามีการซ่อมเขื่อนข้างบนนะครับในประเทศลาว
ใช้น้ำ เราจะได้มีน้ำได้เพียงพอเพราะอย่างที่ท่านรองทราบว่าปีนี้ภัยแล้งเนี่ยใหญ่กว่าทุกๆปีปีที่แล้วนะคะแต่เราก็ไม่รู้ว่าแล้งนี้จะไปยาวแค่ไหนฉะนั้นถ้าเราอยู่ได้ด้วยการบริหารจัดการไว้ก่อนแล้วก็เพื่อให้ make sure อะไรต่างๆต่างๆเหล่านี้เราก็น่าจะทำให้เราสบายใจขึ้นพี่น้องประชาชนก็จะได้มีน้ำใช้อย่างเพียงพอนะคะแล้วก็สำหรับจังหวัดที่ติดกับลุ่มน้ำโขงนั้นก็คงจะฝากทางกบอ.นะคะก็คงจะหารือผ่านกลไกที่ทางสภาพัฒน์แล้วก็ทางกระทรวงการต่างประเทศได้มีโอกาสได้เชื่อมโยงเพราะว่าในประเทศที่ติดอยู่ในกลุ่มลุ่มน้ำโขงนั้นเราก็มีแนวทางนะคะซึ่งมีการพูดคุยกันไว้แล้วว่าเราจะมีแนวทางในการพูดคุยหรือบริหารในเรื่องของประเทศที่อยู่ในจังหวัด อยู่ในแถบลุ่มน้ำโขงนะคะขณะเดียวกันจังหวัด ที่ติดลุ่มน้ำโขงนั้นก็คงจะมีการพูดคุยกันด้วยเพื่อที่จะได้ต่อเชื่อมแล้วก็เราได้ใช้ตักตวงทรัพยากร น้ำนั้นได้อย่างคุ้มค่าแล้วก็มีประโยชน์ที่สุดแล้วก็มีผลกระทบต่อคนอื่นที่ในพื้นที่เรียกว่าตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำได้อย่างมีความสัมพันธ์กันค่ะก็คงขอฝากประเด็นนี้ด้วยค่ะ
ผ้าคอมือ
สื่อมวลชนรถจอดข้างวัด สื่อมวลชนรถจอดข้างวัดนะครับ
จากนี้กัน
โตซึ่ง เมื่อหลายเดือนก่อนก็คณะรัฐมนตรีสัญจรก็ได้มีโอกาสได้มาที่จังหวัดมุกดาหารแล้วก็เราก็ได้มาคุยกันในเรื่องของยุทธศาสตร์จังหวัดจริงก็เป็นการติดตามต่อเนื่องจากการที่ได้มาลงพื้นที่ที่เราได้มาคุยเรื่องแนวทางยุทธศาสตร์ในการพัฒนากลุ่มจังหวัดนี้นะคะกลุ่มในภาคอีสานตอนบน2นี้ในกลุ่ม3จังหวัดนี้เพราะว่าจริงๆแล้วในการพัฒนาด่านเนี่ยจริงตั้งแต่ตรงที่ นครพนมบึงกาฬมุกดาหารที่ติดกับด่านแล้วก็เชื่อมต่อกับสกลนครก็ถือว่าเป็นพื้นที่ที่ดีแต่ยังไงก็ตามเราก็เชื่อว่าแล้วก็ทิศทางนะคะซึ่งวันนี้ก็มีหลายหน่วยงานที่ภัยแล้งนะคะซึ่งก็สบายใจขึ้นว่าในส่วนของปัญหาสถานการณ์นะคะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าฤดูแล้งนี้จะนานหรือเปล่าในขณะเดียวกันก็มีความสบายใจขึ้นว่าขณะนี้ก็ ทุกหน่วยที่เกี่ยวข้องนั้นก็ทราบแล้วก็
เรื่องของท่องเที่ยวครับท่องเที่ยวซึ่งปัจจุบันนี้ผ่านไปที่เวียดนามไปขายที่เวียดนามนะครับนั่นก็คือเป็นประเทศที่3ก็คือในส่วนส่งสินค้าออกจากมาเลเซียหรือสิงคโปร์เนี่ยก็มีรถบรรทุกที่วิ่งผ่าน